คั่นรายการนี้ด้วยนิทานเรื่องใหม่ที่ดัดแปลงจากเรื่องเก่า
โอ้ท่านพระราชาที่เคารพสูงข้าได้นำผ้าไหมพิเศษสั่งตัดพิเศษจากอิตาลีนามว่าสกิบดีมาให้ท่านลองใช้
โอ้เป็นผ้าไหมคุณภาพดีจริงๆได้ได้ได้แหล่งแร่มาจากไหนเหรอ
มาจากอิตาลีอิตาลีไปหาผ้าไหมนี้และผ้านี้มีแต่คนที่เหมาะกับหน้าที่และเรียกถึงมัน
ว้าวช่างสวยงามจริงๆมันประดับไปด้วยเพชรอัญมณีล้ำค่ามากมายแล้วก็แล้วก็เงินแล้วก็ทองแล้วก็แล้วก็น้ำ ไขกระดูกจากแพะ โอเค งั้นเจ้าถวายให้ข้าได้เลย
ดีครับท่าน
โอ้ โอ้ โอเคคนใจมัน อ้อเดี๋ยวข้าจะให้รางวัลเจ้าอย่างงามเลย
ขอบคุณมากเลยท่าน
โอเค ไปได้
โอ้วันนี้พระราชาแต่งตัวสวยจังเลย
นายไม่ขำเหรอว่าที่ทำไมพระราชาถึงแต่งตัวงั้นนะ
เออไม่ขำแล้วนะเอาเอาง่ายๆก็คือพระราชาก็ใส่ชุดที่แพงมากๆเลยแหละถึงแม้คนอื่นเขาจะเห็นว่ามันล่องหนแต่ว่า ถ้ามันแพงพระราชาก็อยากได้
ทำไมมันดูปัญญาอ่อนจังเลย
ก็ดูนี่นะ พระราชาก็คือสนใจซื้อดาบไฟฟ้าในพันหนึ่งล้านเหรียญทองไหม ได้เลย เห็นไหมล่ะมันเป็นเรื่องง่ายๆในการทำธุรกิจแบบนี้
ถามจริงดิ ถามจริง
ใช่
คือพระราชางกขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
เออ โอเค แล้ว นี่นายจะขายอะไรให้พระราชาต่อไหม
ไม่รู้สิ
เออ ท่านคะ ศัตรูมาบุกที่ปราสาทเราแล้วค่ะ
ฮะ มันบุกไวขนาดนั้นอะ
ข้าเองก็ไม่รู้
ทำไมมัน อี จริง ต้องวางแผนแล้ว ไปหานาย นั่นแหละเราต้องวางสดมให้ดีนะนายนะ เราต้องซื้อเสบียงอาหารให้พอแล้วซื้อปืนใหม่เพิ่มนะ
รับทราบค่ะ
ฮะมันบุกมาแล้วเหรอ เฮ้ยทำไงกันดีล่ะเออนะสิ
ในนามของพระเจ้ายี่แปดดี ตอนนี้จะยึดปราสาทน้ำตก
ว่าเราต้องวางแผนเพราะว่าพวกเราไม่รู้ว่ามันมาทางไหน ต้องเตรียมคนให้พร้อม โดน ต้องวาง
หยุดก่อนก่อนที่พวกเจ้าจะพูดทุกอย่าง แกดาโคตร พวกเจ้านั้นกลัวสิ่งที่มาจากการเงินพวกนั้นมันไม่ได้แข็งแกร่งกว่าพวกเราพวกมันนั้นมีแค่ของที่ราคาแพงกว่าพวกเรา ฉะนั้นพวกเราต้องสู้ด้วยใจจริง ใช่แล้ว
ขอบคุณมากที่แนะนำความระวังให้พวกเรา
กูมันก็มีแค่แค่ของกระจกกระจกแค่ราคาแพงเฉยเหี้ย
หยุด นี่มาคนจนเนี่ย เงินยี่สิบบาท
ไม่เอา
ช้าเลย เฮ้ยไม่ดี ไอ้เหี้ยยี่สิบบาทกูไอ้เหี้ยยี่สิบบาทกู
โอ้จะ
ตายแล้วตายแล้วตายตาย
อืมดูเหมือนพวกเราจะสู้มันไม่ได้จริงๆแหละ เอาไงดี
เออ เราต้องถอยกำลังแล้วว่ะ ช่วงนี้เรายิ่งเก่งเราก็ไม่ค่อยมีงบอยู่ด้วยช่วงนี้จะทำไง
ข้าเองก็ไม่รู้
ด้วยนามพระเจ้าอยู่แปดดีเราจะตั้งรับถ้าท่านโจมตีก่อนเราจะตั้งรับโจมตี
นี่ มาซื้อของจะซื้อเสื้อผ้า
อ๋อโอเค
เอาอย่างดีเลยนะ
ได้เดี๋ยวจัดให้
โอเค
ทำข้อเลย
เออท่านท่านพวกเขาจะโจมตีด้วยของที่ราคาแพงกว่า ซึ่งฉะนั้นมัน
งั้นเอาที่ราคาสูงเลยเอามาอันก็เอาเพื่อเมืองของเรา
จะขาดตลาดไปเนี่ย
ไม่ขาดหรอกเพื่อบ้านเมือง
เช็คก่อน
ไงต่อ
เฮ้ยเต็มเลย
พวกเราคิดว่าท่านน่าจะซื้อของที่ราคาแพงที่สุด มาใช้เพราะมันน่าจะดีที่สุด
ใช่ เราต้องใช้ของมีคุณภาพ งั้นแยกย้ายเพราะเราต้องไปเตรียมของอาวุธ
ใช่แล้วเพื่อบ้านเมืองทำได้เว้ย
วันนี้ข้ามาในนามอาณาจักรน้ำตกข้าจะมาสู้เจ้าด้วยของเสื้อผ้าอย่างดีข้าซื้อมา
ไม่ต้องห่วง ของเราเป็นของทันสมัยมีดิจิตอลราคาดีทันสมัยกว่า เป็นของ เอ ไอ
ลดราคาลดตลาดลดราคาลดตลาดดาบเอ็กซ์คาลิเบอร์และก็ดาบพิฆาตสวรรค์และกระเป๋าลงผลลดราคาลดตลาดลดราคาลด
ช่วยช่วยเจ๊งเลย ไปเลย ไปเลยนายห้องแพ้แล้ว แพ้แล้วแพ้แล้ว เราเอาชนะกษัตริย์ได้แล้ว
นี่แน่ เฮ้ยเพื่อน ไปเบาๆหน่อยนี่มันชุดกดลงผลเลยนะ ราคามันแพง นี่แน่
ผู้ชายขาดละ
นี่แน่นี่แน่
มึงโจมตีทำไมโจกสิ
โอ้ยแล้ว
เหี้ย หยุดหยุดหยุด
เมื่อถึงวันที่พระราชาเสด็จออกไปโชว์ชุดใหม่ ที่ช่างตัดเสื้อได้บอกว่า ทำจากผ้าที่คนฉลาด เท่านั้นจึงจะมองเห็นคนในเมือง คนงานต่างแกล้งทำเป็นมอง เพราะกลัวจะถูกมองว่าโง่ พระราชาเดินพาเหรดไปตามถนน โดยจริงๆ แล้วพระองค์ไม่ได้ใส่อะไรเลย แต่ประชาชนทั้งหมดก็ ทรงคิดว่าสวยงามมากจนกระทั่งมี
ดูโทรศัพท์เธอใส่แว่นออฟตัสอย่างนั้นเหรอ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์แบบ
และในขณะนี้เราก็ถูกโจมตีโดยเอเลี่ยนจากนอกโลกที่ใช้แสงสีฟ้าที่มีคลื่นความถี่ในการทำให้สายตาเสีย และถึงแม้ทางกองทัพจะเข้ามาปราบปรามก็ไม่มีวี่แววว่าพวกเอเลี่ยนจะหยุดทำลายสายตาของเราทำให้หลายคนตั้งคำถามขึ้นมาว่า แล้วใครจะช่วยเราได้ ปวดตาสุดๆไปเลย มารับความเมตตาจากออฟตามได้แล้ววันนี้ ความเมตตาถูกๆความเมตตาราคาเท่าไตข้างซ้ายมึง ไอ้น่าเกลียด